ลูกนกก็มา พี่ออนต้องขุนอาหารลูกนกด้วย ลูกนกมาสองตัวเลย พี่ออนโยนอาหารไป3 เม็ด4 เม็ดเลย พี่ออนขุนอาหาร หมาแมวลูกนก ลูกหมาลูกแมวลูกนก น้องฝ้ายมากินอาหาร เดี๋ยวโยนไปให้ก่อน พี่ออนขุนอาหารทั้ง ลูกหมาลูกแมวลูกนก น้องฝ้าย เฮ้ย น้องฝ้าย อาหารของน้องฝ้ายก็มี พี่ออนโยนไปไกลๆเลย เดี๋ยวก็มากินกัน เดินมาเก็บ ในขัน เดินมากิน ในขันตรงนู้นสองตัวเลย เดี๋ยวพี่ออนต้องไปเก็บอาหารที่โยน ไปทางนู้นอะ ไปเก็บมาถ้าว่าไม่กินกันอะ เดี๋ยวก็เดินมากินกัน วันนี้พี่ออนทำข้าวเหนียวตัดหน้านวลหอมนุ่มด้วย นี่ มือเลอะอาหารหมาเนี่ย อาหารลูกแมวต้องไปล้าง เดี๋ยวพี่ออนต้องเทนมให้ไมโลส่ง อีกช้อนก่อน เดี๋ยวติดคอ ฝืดคอ เดี๋ยวดูที่ไมโลจะกิน ข้าวเหนียวตัดหน้านวลหอมนุ่มที่พี่ออนทำไหม เอาผ้านี้ เช็ดมือ พี่ออนเอาข้าวเหนียวตัด หน้านวลหอมนุ่มมาวาง ที่พี่ออนทำ นะบินไปแล้ว บินกันไปแล้ว ลูกนก รับไปแล้ว พี่ออนวางไว้มือ ให้น้องไมโลกิน ใส่ไว้ในถ้วยดูดิจะกินไหม ถ้าไม่กินก็เดี๋ยวเสร็จน้องฝ้าย <laughs> ดูที่จะกินไหมน้องไมโลจะกินไหมถ้าเป็นน้องโกน้องโกกินหมด โถเอ้ย กินแค่นิดเดียวเอง แค่เลียๆ <laughs> น้องฝ้าย น้องฝ้าย